ยิ่งมีความศรัทธาเยอะยิ่งได้เงินเยอะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับพิมพ์คำนี้มานะครับฉันได้รับสิ่งที่ฉันต้องการเสมอฉันได้รับสิ่งที่ฉันต้องการเสมอพิมพ์คำนี้มานะครับ พลังแห่งความศรัทธาหรือว่าเฟสนะครับมันสำคัญมากต่อความร่ำรวยของคุณคนที่มีความเชื่อคนที่มีความศรัทธานะครับจะมั่งคั่งและร่ำรวย จงศรัทธาในความปรารถนาของคุณจงศรัทธาในความฝันของคุณไม่ว่าคุณจะปรารถนาต้องการสิ่งใดก็ตามบนโลกใบนี้นะครับขอให้คุณศรัทธาต่อสิ่งนั้นยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้คุณมีความศรัทธาว่าคุณจะมีเงินสิบล้านบาทให้คุณเชื่อและศรัทธาในสิ่งนั้น ให้เชื่อไปเลยว่าคุณสามารถมีเงินสิบล้านบาทได้หรือวันนี้คุณต้องการได้รับเงินสามสิบล้านบาทในชีวิตนี้คุณต้องการมีเงินเก็บสามสิบล้านบาทให้คุณเชื่อและศรัทธาในสิ่งนั้น อะไรก็ตามที่เข้ามาในจิตของคุณแล้วคุณสามารถเชื่อได้คุณจะได้รับสิ่งนั้นไม่ว่าคุณนะครับจะเห็นอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะไปฟังเรื่องราวอะไรมาก็ตามไม่ว่าคุณจะไปสัมผัสกับอะไรมาก็ตามนะครับ ถ้าคุณสามารถเชื่อว่าคุณได้รับสิ่งนั้นได้ถ้าคุณสามารถเชื่อว่าคุณมีสิ่งนั้นได้คุณจะมีสิ่งนั้นได้ ถ้าวันนี้คุณมองเห็นคนสำเร็จและเขาสามารถทำเงินสิบล้านบาทได้คุณสามารถเป็นแบบนั้นได้เช่นกันคุณสามารถได้รับผลลัพธ์นั้นได้เช่นกัน คีย์สำคัญก็คืออย่ามองตัวเองในด้านลบเด็ดขาดเพราะจิตใต้สำนึกของคุณจะมองว่าคุณเป็นแบบนั้นยกตัวอย่างเช่นบางคนนะครับเขาคิดว่าเขาไม่เก่งบางคนคิดว่าเขาสู้คนอื่นไม่ได้หรือบางคนคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสำเร็จหรือไม่เป็นที่รักในจักรวาลนี้ เวลาที่คุณนะครับมองเห็นตัวเองในด้านลบจิตใต้สำนึกของคุณจะมองเห็นคุณเป็นแบบนั้นด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะได้รับผลลัพธ์แบบนั้นเพราะจิตใต้สำนึกของคุณนะครับมันทำงานให้คุณตลอดเวลา ขอให้คุณนะครับมองเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมองเห็นตัวเองได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการถ้าคุณมองเห็นตัวเองในด้านดี จิตของคุณจะเชื่อแบบนั้นจิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานให้คุณ จิตของคุณทรงพลังมากและมันทำงานให้คุณตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะปรารถนาต้องการสิ่งใดก็ตามให้คุณเชื่อและศรัทธาไปเลยว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแน่นอนคุณมีสิ่งนั้นได้แน่นอนยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จขอให้คุณนะครับเห็นตัวเองเป็นสิ่งนั้นเห็นตัวเองได้รับสิ่งนั้นเห็นตัวเองได้รับผลลัพธ์แบบนั้นให้คุณเชื่อและศรัทธาในตัวเอง จงมีความมั่นใจในตัวเองจงมีความเชื่อมั่นในตัวเองวันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรก็ตาม หรือคุณจะนำเสนอผลงานอะไรก็ตามขอให้คุณนะครับ เชื่อในสิ่งสิ่งนั้นและเชื่อมั่นในตัวเองนะครับจงนำเสนอด้วยความเชื่อเพราะคนจะซื้อคุณจากความเชื่อของคุณจากสิ่งที่คุณเชื่อมั่น เวลาที่คุณขายบางสิ่งบางอย่างด้วยความมั่นใจคนจะตัดสินใจซื้อสินค้าคุณเพราะคนจะตัดสินใจซื้อสินค้าจากความมั่นใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณทำได้หรือคุณจะเชื่อว่าคุณทำไม่ได้คุณคิดถูกเสมอ คุณเชื่อแบบไหนคุณจะเป็นแบบนั้นเพราะกฎของชีวิตคือกฎของความเชื่อ คนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองสมควรได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับคือคนที่ขาดศรัทธา เขาไม่มีความเชื่อในจิตใจเขาขาดความศรัทธาในจิตใจเขาจึงไม่ได้สิ่งนั้น แต่ใครก็ตามที่มีความเชื่อในจิตใจมีความศรัทธาในจิตใจเขาจะได้ทุกสิ่งที่เขาปรารถนาต้องการ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการรวยขึ้นสิบเท่าเงินไหลเข้าตลอดชีวิตอย่าลืมไปสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้นะครับ วิชากฎแรงดึงดูดขั้นสูงจิตเนรมิตเงินล้านรวยขึ้นสิบเท่าเงินไหลเข้าตลอดชีวิต ในคอร์สเรียนนี้นะครับจะบอกวิธีการที่ทำให้คุณเนี่ยรวยขึ้นสิบเท่าและเงินไหลเข้าตลอดชีวิตมีลูกศิษย์หลายๆคนนะครับทำตามแล้วได้ผลลัพธ์ บางคนนะครับพลังงานในตัวเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแบบทันตาเห็นจากที่ไม่เคยมีเงินล้านนะครับตอนนี้เขาสามารถมีเงินล้านได้ ในคอร์สเรียนนี้นะครับ Krusabai จะบอกเทคนิคในการเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตถ้าพลังงานในตัวคุณเปลี่ยนไปนะครับชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแล้วในคอร์สเรียนนี้นะครับจะสอนแบบละเอียดมันเป็นกฎแรงดึงดูดแบบโฮโลแกรม Krusabai จะสอนเรื่องโฮโลแกรมและ Krusabai จะสอนเรื่องจิตเนรมิตคุณสามารถใช้จิตของคุณเสกสร้างอะไรก็ได้ มีนักเรียนบางคนนะครับสามารถซื้อบ้านหลังใหม่ได้นะครับเพราะเขาใช้เทคนิคในคอร์สเรียนนี้ใครสนใจสมัครเรียนนะครับสามารถพิมพ์สนใจมาได้เลย หรือถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับ Krusabai ปักลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้คุณสามารถทักลิงก์มาสมัครเรียนได้เลยเดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษ และสำหรับใครนะครับที่สมัครเรียนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สเรียนวันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ